กลุ่มตัวเลขรหัสพิเศษมีสัมผัสที่หก ซิกเซนส์แรง ใครที่มีสี่ตัวเลขดังต่อไปนี้เกี่ยวข้องในชีวิต แปลว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บุญบารมีเก่าติดตัวมาเยอะ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องของสัมผัสที่หกหรือ Sixth Sense ไหมคะ ใครก็ตามที่มีบุญบารมีมาก หรือมีเทวดาประจำตัวที่มีพลังแรงติดตามตัวมา ก็มักจะมีตัวเลข หนึ่ง สี่ เก้า และ ห้า เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต นั่นคือรหัสที่แสดงว่าคุณมีช่องสัญญาณพิเศษที่คนอื่นไม่มี แล้วยิ่งถ้าคุณกับสิ่งที่ติดตัวคุณมาในชาติภพนี้ มีจิตใจอันดีงาม ใจบุญใจกุศลอีก สัมผัสนี้ก็จะยิ่งแรง จนบางคนมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลย จะเป็นเลขที่บ้าน เลขบัตรประชาชน หรือว่าจะเป็นเลขของเบอร์โทรศัพท์ของคุณเอง ถ้าหากว่าคุณมีตัวเลขกลุ่มดังต่อไปนี้ แสดงว่าคุณมีสัมผัสพิเศษหรือ Sixth Sense มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ซึ่งก็จะมีกลุ่มตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ สี่เก้าเก้า เก้าสี่เก้า เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้า เก้าห้าเก้า เก้าเก้าห้า หนึ่งห้าเก้า เก้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าห้า สี่เก้าสี่ สี่สี่เก้า เก้าสี่สี่ ห้าเก้าห้า เก้าห้าห้า ห้าห้าเก้า จากตำราและครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวถึงความหมายของเลขกลุ่มนี้ว่ากลุ่มเลขมงคลเหล่านี้จะมีพลังอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คาดไม่ถึง ฉะนั้นใครที่มีตัวเลขกลุ่มนี้ก็นับเป็นความโชคดีค่ะ จากสถิติแสดงผลออกมาว่าเป็นตัวเลขที่มีพลังงานดีงามอยู่ในตัว ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังมีกลุ่มตัวเลขดังที่กล่าวไปนี้ ก็ขอให้ตั้งมั่นในการทำความดี เพราะสิ่งดีย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามาหากันนะคะ พลังงานของตัวเลขที่ดีก็จะเหนี่ยวนำสิ่งที่ดีเข้ามาเช่นกัน ทีนี้เราจะสามารถพิสูจน์หรือรู้ได้อย่างไร ว่าเรากับข้างในเรากำลังเจออะไร ก็โดยให้เราสังเกตดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าเราไปในสถานที่ใดก็ตาม เช่น วัด บ้าน โรงแรม หรือสถานปฏิบัติธรรม แล้วอยู่ๆก็มีอาการเย็นฉ่ำ ปิติ หรือว่าขนลุก ตัวเริ่มชาจากปลายมือ ไล่จนถึงลำคอ จนถึงศีรษะ นั่นก็แปลว่าเรากำลังปะทะกับพลังพุทธคุณ คุณพระ เทวดา เทพ ระดับสูง ข้างในตัวเราเขาทำความเคารพ และท่านก็ให้ทักทาย และให้พรตอบ เราถึงได้มีอาการเช่นนั้นค่ะ หากเราไปในที่ใดก็ตาม แล้วมีอาการหาวติดติดกัน ง่วงนอน ครั่นเนื้อครั่นตัว หนักไหล่ ปวดตามเนื้อตัว เหมือนหลังจากค่อมๆ อาการเหมือนคนแก่ นั่นก็แปลว่า ข้างในเรากำลังปะทะกับผู้ทรงศีล พ่อปู่ แม่ย่า ฤาษี พ่อแก่ ครูบาอาจารย์ ที่มีอายุยาวนาน และมีวิชาอาคมความรู้ถ้าขนลุกตรงหน้าแข้ง ขา นั่นก็แปลว่าเรากำลังสัมผัสกับพลัง ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ หรือพลังเทพเทวา รุกเทวดา นางไม้ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง เมื่อใดที่เรารู้สึกเหมือนมีคนเอาน้ำเย็นๆมาสาดโครมใส่แบบไม่ทันตั้งตัว เย็นที่เดียวทั้งร่างหรือมีคนมาจับตัวเราตรงไหนก็เย็นตรงนั้น บางคนแค่มองหน้ากัน หรือพูดคุยกันก็มีอาการเย็น ขนลุกแบบหนาวเลย นั่นดีใจเถิดว่า เพราะท่านกำลังปะทะกับองค์พญานาคผู้มีบารมีมาก ซึ่งบางท่านก็อาจจะสัมผัสพลังงานนี้ได้ และบางท่านก็อาจจะร้องไห้น้ำตาไหลแบบไม่มีสาเหตุ พอเห็นรูปปั้นพญานาค และเมื่อไหร่ที่เรามีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ตัวร้อน หายใจอึดอัด คือหายใจไม่ทั่วท้อง เจ็บปวดตามเนื้อตามตัว เหมือนเป็นไข้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีอาการ ปวดตรงขมับซ้ายขวามากๆ หงุดหงิด บางทีถึงกับอาเจียนอยากอ้วก หรืออ้วกออกมามีแต่น้ำกับลม ให้รีบออกจากที่ตรงนั้นให้ไวที่สุด เพราะกำลังปะทะเข้ากับสิ่งชั่วร้าย พลังไม่ดี เขาไม่ต้อนรับ แก้ไขโดยการเอายันท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมาวางบนหัว แล้วท่องคาถาเรียกท่านปู่ให้ลงมาช่วย แล้วรีบอาบน้ำใบทับทิมด่วน โดยการเด็ดกิ่งทับทิมสามกิ่ง ใส่ในถังน้ำ แล้วกลั้นใจดื่มสามอึก แล้วตักอาบติดต่อกัน จนกว่าอาการจะดีขึ้น เพราะถ้าเรามีพลังบารมีน้อย เขาแรงกว่า บางทีเล่นถึงชีวิต สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเป็นเรื่องที่เชื่อยาก เพราะจะเกิดกับคนบางคนเท่านั้น แต่รู้ไว้ใช่ว่าอย่างน้อยเราก็ตั้งรับทันเวลาที่เจอ หรือคนข้างตัวเราเจอมาจะได้มีคำตอบให้เขาว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นมันคืออะไร ทีนี้สำหรับวิธีการเติมบารมีให้ตัวเอง หรือการทำบุญให้ตนเองและเทวดาประจำตัว ทุกคนที่เกิดมาต้องมีเขาติดตัวมาด้วย ในเจ็ดวันการทำบุญแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันออกไป เทวดาที่มากับเราจะเสวยบุญต่างกันไป ต้องทำให้ตรงกับวันที่เราเกิดจึงจะเกิดผล หนึ่ง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็ให้ทำบุญกับคนพิการ ตาบอด แขนขา สอง คนที่เกิดวันอังคารก็ทำบุญกับคนป่วย ทำด้วยยา คนไม่สบาย หรือไปทำตามโรงพยาบาลทั่วไป สาม คนที่เกิดวันพุธก็ให้ร่วมสร้างศาลาวัด โบสถ์ โรงทาน โรงเรียน ห้องน้ำ สี่ คนที่เกิดวันพฤหัสก็ให้ทำกับเด็กๆ ทุนการศึกษา เลี้ยงอาหาร อะไรที่เกี่ยวกับเด็กน้อย แจกสมุดดินสอ กระเป๋าหรือขนม ห้า วันศุกร์ ให้บริจาคน้ำดื่ม เครื่องดื่ม ในงานศพงานบุญ และทำบุญวัดใกล้น้ำ หก คนที่เกิดวันเสาร์ ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลาปล่อยนก หรือสัตว์ทุกชนิด และ เจ็ด คนที่เกิดวันอาทิตย์ ให้ทำบุญด้วยหลอดไฟ เทียน ไฟแช็ก ไฟฉาย เกี่ยวกับแสงสว่าง ต่อไปถ้าต้องทำบุญก็ให้เน้น ทำตามวันที่เราเกิด หลังจากทำแล้วก็ให้กรวดน้ำ และพูดว่า วันนี้ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล ได้ทำบุญด้วย ระบุ ขอส่งบุญนี้มอบให้แก่ตัวข้าพเจ้า ชื่อ สกุล และเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า และขอแบ่งบุญนี้ให้แก่ท่านเจ้าที่ เจ้าทาง บ้านเลขที่ ระบุ ที่ลูกได้อยู่อาศัย และขอถวายบุญนี้แก่ท่านพญายมราช ท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอให้ทุกท่านช่วยโปรดมาอนุโมทนาสาธุกับบุญนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 ให้เราทำบ่อยๆ ยิ่งเวลาที่เรากำลังเหมือนจะหมดแรง ท้อแท้หาทางออกไม่เจอ หรือกำลังเจ็บป่วยอยู่ก็ให้ทำบุญแบบนี้ เป็นการเติมพลังให้ตัวเอง และเทวดาที่ปกป้องคุ้มครองตัวเราอยู่ หากว่าเทวดาท่านมีพลัง เวลาที่เราเจอปัญหาเข้าตาจน ท่านก็จะมีแรงมาช่วยเราในยุคที่ยากลำบาก อะไรที่ทำแล้ว ทำให้เรามีกำลังที่จะลุยต่อก็ทำไปเถอะค่ะ ไม่เสียหายอะไร และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดี อยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ